ซื้อหัวพอดีว่ะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับเนื่องจากว่า เรามาติดตั้งปั๊มเอาไว้นะครับวันนี้ก็ ลูกค้าโทรไปบอกว่ามีปัญหานะเปิดไม่ติด ทีมงานเราก็เข้ามา service นะครับวันนี้เป็นการ service ตัวนี้เป็นปั๊มของ รีเวนโตนะครับรีเวนโต ครับอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับเราก็มาดูนะครับว่า เกิดจากสาเหตุอันใดนะครับอันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้นะครับให้เช็คอยู่ที่ตัวเบรกเกอร์ก่อนเลยนะครับ เช็คเบรกเกอร์ก่อนเลยนะครับ ครับเราก็ จะ test โดยการจ้ำสายดูก่อนนะครับ
แม่นอยู่ ไหนอยู่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ครับนี่ถ้าถ้าท่านที่ไม่มีเบรกเกอร์นะครับไอ้ไม่มีมิเตอร์นะครับแล้วก็อยากจะเช็คตัวเบรกเกอร์นะครับว่าเสียหรือเปล่านะครับก็นี่เป็นสายที่มาจากแผงนะครับจะมีสองเส้นขั้วบวกขั้วลบนะครับก็จะเป็นสายสีดำสีแดงนะครับ ก็ให้ท่านจ้ำเข้าไปเลยนะครับจ้ำเข้าไปด้านล่างนะครับเดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นสายที่เข้ากับตัว กล่อง control นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ อยู่นะครับแล้วเราก็ไล่มาจะมีสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ นี่ครับ จะเปิดเบรกเกอร์หรือปิดเบรกเกอร์ก็ได้นะครับเราก็จ้ำสีแดงเข้าตรงขั้วสีแดงครับสีดำก็เข้าตรงนี้เลยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวให้นายช่างลองทำดูนะครับ ถ้าจ้ำเข้าไปแล้วติดนะครับก็แสดงว่าเบรกเกอร์ เสียนะครับเนี่ยครับพอจ้ำเข้าไปปุ๊บไฟก็มาเลยนะแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ไม่ยอมให้ไฟผ่านนะครับก็แสดงว่าเบรกเกอร์เสียนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนเบรกเกอร์ดูนะครับ ช่างยงเปลี่ยนเบรกเกอร์ ตัวนี้นะครับจะมีไฟจะมีไฟ จะจับจับไว้เนี่ยครับจับไว้ซื้อได้ครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับตัวนี้จะมีไฟนะครับ นะครับ ครับนี่ก็คือเช็คไฟที่มาจากแผงนะครับ ถ้าไม่มีเบรกเกอร์อย่าเอาแช่ไว้นานนะครับอย่าเอาแช่ไว้นาน
มากันครับ มาถือเลยถือมา
ก็ท่านที่ยังไม่ชำนาญนะครับก็ไม่ควร ที่จะทดลองนะครับไม่ควรที่จะลองทำนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับ ครับนี่เป็นเบรกเกอร์นะครับที่ ที่พังเสียหายครับ อันนี้ถ้าอยู่ในประกันครับเราก็ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับไม่ต้องเสียอะไรแม้แต่บาทเดียวครับ เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับอย่าไปใช้เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ เบรกเกอร์ ดี ซี ก็จะมีราคาที่สูงกว่าเบรกเกอร์ เอ ซี นิดหน่อยนะครับ ก็ ดีกว่าเราไปใช้ที่เป็น เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับก็จะพังไว แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใดนะครับก็พังไปแล้วเรียบร้อย อาจจะเป็นที่ยี่ห้อด้วยนะครับตัวนี้แค่ห้าร้อยโวลต์นะครับเขารับไฟได้ห้าร้อยโวลต์นะครับแต่เราใส่สามแผง สามสิบสองแอมป์เราใส่ไปสามแผงสี่ สามก็สิบสองครับก็ดู ตรงนี้นะครับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งโวลต์นะครับก็ตีไปสี่สิบ สี่ สี่ สามสิบสองก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ว่า เขาก็พังไปแล้วนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวใหม่นี้เราจะใส่เป็นตัว หนึ่งพัน โวลต์ไปเลย รีเวนโตนะครับเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ ชุดประกอบเสร็จนะครับทางร้านเราก็มี นะครับมี ให้ลูกค้ามารับเองก็ได้นะครับจะได้สอนการติดตั้งให้ด้วยครับ ราคาก็ ชุดสามแผงโพลีนะครับเราก็ ชุดประกอบเสร็จมีเชือกมีสายไฟอะไรให้ครบนะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับในช่วงนี้ ต่อไปก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะราคาอาจจะปรับขึ้นปรับลงตาม สินค้าที่เข้ามาแต่ละช่วงนะครับราคาก็ต่างกัน ครับชุดนี้ก็ติดไปนานพอสมควรแล้วนะครับลูกค้าก็เทพื้นแบบนี้นะครับก็สวยงามนะครับทำให้ดูสะอาดสะอ้านดีนะเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง เนี่ยครับ น้ำแถวนี้ก็ดีอยู่นะครับโอเคอยู่ ลูกค้าต่อไป เป็นท่อ พี อี ครับน่าจะเอาไปลง แปลงข้าว ลงไหหน้านะครับ ลงไหหน้าใส่เข่า แล้วเทพื้นนะครับ ขออนุญาตเป็นใช้เป็นเสียงภาษาอีสานนะครับ เทพื้นครับเทพื้นแบบนี้ก็งามงามดีครับ พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่ง มือมาติดนะครับติดพร้อมกันสองบอนะครับแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าเอา กับบางที่เร่งๆกับบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับส่วนมากที่บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป พอออฟอีกไอ้ชุดหนึ่งอยู่ไสครับ อยู่ทางใต้เถียงนาพุ่น อยู่ทางโพ้นนะครับเพราะว่า ผมก็บ่ได้มานำนะครับมื้อนั้นให้สร้างมาติดอยู่เถียงนั่นนะครับ อยู่อีกแปลงหนึ่ง ครับ เนี่ยครับถ้าเทพื้นแบบนี้ก็งามดีได้ครับ บางคนก็ไปเทเฉพาะช่วงเสามันก็เฮ็ดให้หญ้าอิหยังขึ้นมันก็รก เวลาเราเข้าไป เปิดปิดก็ บ่ดีครับ สองเสานี่ครับมันสิงามเพราะว่ามันสิบ่ เกะกะเสาเยอะเกินไป เสาก็แข็งแรงอยู่แล้ว ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สองพัน เก้าร้อย รอบ สามแผงหนึ่งแรงครับตัวนี้หนึ่งแรง เจ็ดแอมป์ครับ ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนเข้าไปไหมก็เป็น หนึ่งพัน โวลต์นะครับเวลาเวลาเข้าเบิ้งนะครับนี่ครับ หนึ่งพัน โวลต์ ดี ซี ครับ แล้วก็สามสิบสอง แอมป์ อาจจะเป็นน้ำยี่ห้อนะครับยี่ห้อ ของ ของเบเกอร์ก็ได้ครับที่เห็นให้มันเสียยี่ห้อสิบดีครับ น้ำหัวนะน้ำหัว พยงปิดก้อนก็ได้ครับเพื่อเพิ่นปิดว่าวข้างล่างไว้ ลงไปเบิ่งข้างล่าง อิหยัง ไม่ปิดหลายแต่แตนไหม โอ้ แตนครับมีห้างแตน เมื่อกี้มีห้างแตนครับ เดี๋ยวเป็นตอดเจ้าของ เดี๋ยวพาไปเบิ้งบ่ายทออยู่ตรงนู้น ท่อ พี อี เป็นท่อ พี อี ครับ ขนาดนิ้วครึ่ง มือมาติดเข้ามาคำบ่นี่ ติดสองอันคำเลยบ่ เดี๋ยวลองน้ำบ่มือนะ
หรอทำเลยพ่อหอด
ติ
ไปกินกับอยู่บ้านไหม
อ๋อ
บ้านบ้านเลยแล้วเนี่ย
นี่ครับ
เรื่องเรื่องอะไร
อันนี้เอามาติดตั้งนะครับ แต่ว่าบ่ได้มาเจาะนะครับก็ ก็ถือว่าได้น้ำอยู่นะครับ ได้น้ำดีอยู่ บ่ปานใดนะครับ อาจสิเจาะบ่ลึกนะครับผมเห็นบอกว่าเป็นเจาะแบบน้ำวนแล้วก็ เสียมหักเสียม ขาดนี่อย่างจักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็หยุดไป หรือว่าแข็งแล้วก็เจาะบ่ลงแล้วก็หยุด ถ้าเจาะแบบน้ำวนก็สิมีปัญหาพวกนี้นะครับ คือเจาะบ่ค่อย ลงได้ตามเป้า ครับมื้อนี้ก็ คงสิขออนุญาตนะครับ จบคลิปนะครับ จบการถ่ายทำ โอ้ยแตนอยู่นี่ก็มีแล้วประโยชน์ นี่นะครับเบอร์โทรครับสำหรับท่านที่สนใจอยากให้ทีมงานเข้าไป เจาะบ่อบาดาลติดตั้งโซล่าเซลล์ให้กับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับสองเบอร์นะครับติดต่อได้นะครับ ไปได้ทั่วประเทศนะครับ ครับก็คงต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่นี้ครับผมมื้อนี้ สวัสดีครับ